สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักการปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะฮะผมติดมาหลายรอบแล้ว <laughs> เรื่องที่จะทำกิ่งกิ่งตอนมะขามใบแคระ นะครับ พอตอนแล้วก็เราก็จะมาสร้าง ต่ออย่างไรนะฮะ ก็จะมาสางรากแต่จะไม่สางแรงสางเยอะนะครับ นะเพื่อที่จะค่อยๆขยับลงมาและจัดรากเอาให้มันเป็นธรรมชาติกันแล้วกันให้มันรอด นะจะไม่เอาสวยจ๋าเลยทีเดียว นะอย่างต้นที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยนะเดี๋ยวผมให้ดูนะอย่างต้นนี้ดอกนะครับ มี เอฟ ซี นะท่าน ถามมาบอกว่าให้ให้รีวิวให้ดูด้วยนะครับดอก ของมะขามใบแคระ มะขามใบแคระจะให้ออกดอกไม่ยากนะครับ เพราะว่าต้นมันแก่อยู่แล้วเวลาผมไป เอ่อตอนกิ่งนะถ้ากิ่งมาจากต้นใหญ่นะต้นแม่มันนะ อายุมันได้ที่แล้วนะครับพอเราลงมาปั๊บนะครับ เอ่อเราก็จะ ถ้าอยากให้ออกดอกเร็วก็ใช้ ปุ๋ยสูตรสิบหก สิบหก สิบหกสูตรเสมอ นะจะเป็นสูตรสิบห้าก็ลองดู มันจะแตกดีมากเลยแต่ข้อเสียก็คือถ้าแตกเยอะๆต้นจะโทรม นะเพราะมันตึงดึงน้ำเลี้ยงมาไง นะครับทีนี้ถ้าสมมุติว่าติดฝักเนี่ย โหนานๆถึงจะเห็นทีนะฮะเหมือนถูกหวยเลยนะครับ นะถ้าออกมาฝักมันจะเล็กนิดเดียว นะก็มีถ่ายรูปไว้อยู่ครับเอาลงให้ดูกันแล้วกัน นะครับมันจะเป็นลักษณะถ่ายรูปไว้แล้วก็ เล็กๆนะครับนิดเดียวเองนะครับฝักเล็กๆไม่มีเมล็ดนะครับเพราะนั้นขยายพันธุ์ด้วยวิธีการอื่นกันแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวมาดูต้นนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาสางรากดู เลี้ยงมาเป็นปีแล้วนะครับต้นนี้ เนี่ยปีหนึ่งแล้ว นะครับ ก็เลี้ยงธรรมดานี่แหละ มะพร้าวสับใบกัมปู เนี่ยครับ ผลปรากฏว่า ระบบรากก็โอเคอยู่ นะเดี๋ยวผมเขี่ยดูก่อนนะครับ ผมไม่ได้หนุนล่างแต่แรกนะ เอ่อด้วยความพอตอนเสร็จก็ชำไว้ในใน เอ่อ กระถางอย่างนี้เลย ถามว่าถ้าจะเลี้ยงในลักษณะนี้ไปเลยได้ไหม ก็ได้อยู่ นะครับ สางอย่าสางแบบอย่าสางรากแบบ โมกหนูลาหรือเพมนาไต้หวันนะครับแบบนั้นนะผมว่ารอดยากอยู่นะ นะครับผมไม่ได้หนุนเลย อันนี้เป็นปล่อยแบบธรรมชาตินะด้วยความกลัวตายประมาณนี้ครับ เนี่ยรากมันก็จะไขว้กันอย่างเงี้ย นะ ท่านก็มาจัดเอากันแล้วกันนะท่านใดต้องการที่จะสร้างงานในลักษณะนี้ อย่างนี้ครับ ก็มาจัดเอาพอให้มัน มันสวยอะพอมันดูพอดูได้ประมาณนี้นะครับ ผมตอนกิ่งมาครั้งแรกเนี่ยผมจะตอนออกมา ในลักษณะให้มันเป็นสองกิ่ง นะควั่นใต้ง่าม นะพอเรานำมาสร้างเราจะสร้างเป็นแบบโคนคู่ประมาณนี้ครับ อย่างเงี้ยครับ หรือหรือจะทำในลักษณะถ้าทดปังนี่ก็สร้างเป็นดึงกิ่งหนึ่งเลยก็ได้ นะก็ก็พอเลี้ยงให้มันได้ขนาดเขียงปังนี่ ดึงเป็นกิ่ง เอ่อกิ่งสองแล้วก็ตั้งยอดไปถ้าทรงต้นมาตรฐานนะแต่ถ้าเลี้ยงขนาดต่อไปอันนี้ยังยังสร้างไม่ได้นะ มันยังเล็กอยู่ นะครับขนาดนิ้วชี้เอง อันนี้ยังไม่ถึงนิ้วก้อยเลย นะครับมันก็โอเคนะสมบูรณ์ดี นะครับสมบูรณ์ดีใบเขียวปัดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยใบเขียวปัดเลย นะครับ มันมีสองอย่างให้เลือกครับ หนึ่งปลูกเลี้ยงไปอย่างนี้แหละเอาเอาโคนธรรมชาติแบบนี้เลย นะครับเลี้ยงให้ได้ขนาดแล้วค่อยมาเขียงทีหลัง เพราะว่ามันเป็นต้น ต้นแท้ ตอนจากมะขามใบแคระ ตอนได้นะครับตอนได้นะท่านใช้ฝีมือนิดหนึ่ง นะตอนให้เป็นคนคู่ตอนให้เป็นสามลำก็แล้วแต่ นะท่านก็กำหนดสามารถกำหนดได้เลย อย่างเช่นตรงนี้นะเนี่ย เนี่ยท่านก็มาตอนจากใต้ตรงนี้เลยเนี่ยอาจจะเอากี่ลำ จะเอาสามลำนี่ก็ได้ นะหรือจะเอาโคนคู่ก็เอาเอานี่กับนี่ ประมาณนี้ครับท่านท่านหาดูกิ่ง เนี่ยอย่างเงี้ยสามลำ โคนคู่ท่านก็ตอนอย่างเงี้ย นะครับ หากิ่งกิ่งตั้งตรงหน่อยถ้าไม่ตรงท่านก็ตั้งให้ตรงกันแล้วกัน นะผมให้ทุกท่านได้ดูอย่างนี้นะครับออกดอกมาจะสวยเนี่ยใบเขียวปัด เขียวอย่างนี้ก็เพราะว่าใส่ขี้วัวด้วยนะครับมะพร้าวสับใบคำปู นะถ้าจะสางราก ผมจะลองสางรากแล้วก็ จะทำแบบนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูครับ อ่าเอากะลามะพร้าว นะผมจะหนุนกะลามะพร้าวแบบนี้จับมาตั้ง นะจะไหวไหม นะครับ ต้องลองดูแล้วล่ะ ผมดูซิว่ามันสามารถที่จัดรากได้ไหม ต้องลองครับต้องลอง ถ้าในลักษณะนี้ผมมองว่าจะต้อง แช่ครับแช่น้ำ หมายความว่าพอเราจัดรากเสร็จเนี่ยแช่น้ำเลย ผมจะ ทำแบบนี้ครับ นะ จะเขาเรียกอะไร เจาะเข้าไปตรงกลางเนี่ย นะเจาะตรงกลางนี้เลย ในลักษณะนี้รากธรรมชาติ มะขามใบแคระต้นแท้ สร้างทรงโคนคู่ประมาณนี้ครับ เนี่ยตัดเดือยออก เดือยยังไม่ตัดแต่แรกเลยครับ โอ้โหนะ เขี่ยออกก่อน โหรากเยอะครับแบบนี้คงตายยากอยู่ ดินออกก่อนเหนียว อ๋อช่ำจริงๆ โอเค ประมาณนี้ เอาดินเหนียวออกก่อนนะครับโอ้โหนี่ มันจะโตไม่ได้ครับถ้าดินเหนียวเยอะ รากมันก็โตไม่ได้เหมือนกัน เอาละให้จัดให้ได้ขนาดนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเป็นลำดับต่อไป นะ มะพร้าวสับใบก้ามปูนะครับดินจะไม่ให้ค่อย ผมจะไม่ใส่เลยครับเนื้อดินมันจะมีของมันอยู่แล้ว แล้วก็ปักไม้หน่อย เรียบร้อยครับประมาณนี้หลังจากนั้นเราจะเอาไปแช่น้ำ นะรดน้ำโดยการแช่น้ำปริมๆในถาดนะครับต่อจากนั้นผมก็จะ หาถาดจานรองแบบนี้ครับ ถาดใหญ่หน่อยพลาสติก เพราะเราต้องขังน้ำอย่างนี้ครับ เอ่อถ้าเรากระเทือนรากเขาเนี่ยถือว่ากระเทือนประมาณสัก ครึ่งหนึ่ง เราก็ต้องรดน้ำให้ชุ่มแช่น้ำไปเลย แล้วไปเก็บไว้ในที่ ร่มรำไร นะครับที่ชื้นยิ่งดี นะอย่าเพิ่งเดินแดดเด็ดขาดนะครับ นะบุตรเขาจะใจเสาะเขาใจเสาะบุตรที่จะรอดก็ทำแบบนี้ทิ้งไว้เลย นะครับแช่น้ำทิ้งไว้ นะครับรดน้ำให้เต็มเลยนะให้ให้น้ำปิ่มๆน้ำขัง นะครับ ประมาณนี้ นะผมก็จะได้ไม้โคนคู่เป็นมะขามใบแคระ ต้นแท้ต้นจริงรากแท้นะครับไม่ต้องเสียบ นะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้เสนออีกมุมหนึ่งก็คือการตอนกิ่ง เราก็ไปเลือกกิ่งที่มันเป็นง่าม นะเราก็สร้างโคนคู่นะพอตอนเสร็จแล้วเราก็อาจจะ ไม่ต้องสางมากชำไว้ก่อนนะ เราต้องการให้รากธรรมชาติอย่างนี้ก่อนหลังจากนั้นค่อยว่ากันนะฮะในการที่จะจัดราก นะจะให้รอดอย่างไรท่านลองไปศึกษาบางท่านนะฮะ เอ่อบอกว่ามะขามมันจะรอดได้ง่ายเนี่ยคือหินภูเขาไฟ ถ้าปลูกลงในหินภูเขาไฟ นะโอกาสที่จะรอดนะสูงเพราะว่าเขาคงต้องการรากที่โปร่งประมาณนี้นะลองดูนะ ผมก็ลองดูก็ได้ผลอยู่ นะนอกจากที่สร้างสไตล์แบบนี้แล้วนะท่านได้ต้นพันธุ์ไปแล้วนะ นะท่านที่สั่งต้นพันธุ์ไปนะพอท่านไปถึงปุ๊บ ท่านก็ลงดินนะเลี้ยงก่อน นะพอได้ต้นพันธุ์แล้วท่านก็ตอนตอนกิ่งเล็กนี้ได้เนี่ยกิ่งเล็กนี้ก็ตอนได้ กิ่งตรงๆกิ่งกระโดงนะ ตอนก็อย่างที่ผมบอกก็ต้องการทรงไหนลักษณะไหนก็กำหนดไว้ตั้งแต่แรกนะครับนะ หรือท่านต้องการที่จะบิดตัดโค้งงอ นะท่านก็สามารถที่จะ ทำ แล้วก็มาทาบยอด นะจะติดง่ายกว่าเสียบยอด นะครับผมเรียนท่านอย่างนี้กันแล้วกันนะหลายท่านที่เสียบแล้วมันไม่ติดสิบยี่สิบกิ่งไม่ติดเอาใหม่ทาบยอดผมก็ลองเหมือนกันลองไปลองมาเอาแบบทาบยอดดี เสียบยอดก็ติดถ้าเราทำบ่อยๆนะผมทำโอ้โหมันเป็นพันกิ่งนะครับพอทำบ่อยๆเข้ามันจะเกิดความชำนาญ นะไม่มีอะไรที่เราจะทำไม่ได้เราต้องเอาชนะมันให้ได้นะครับสร้างงานไปด้วยกัน นะสำหรับ เอฟ ซี เยาวชนคนรุ่นใหม่ให้กำลังใจนะ รุ่นต่อไปจะเป็นรุ่นของพวกท่านแล้วเพราะว่าผมเองกลุ่มพวกผมรุ่นสวก็จะสร้างงานเป็นงานอดิเรก พบสิ่งใดก็นำมาเผยแพร่นะครับนะ อย่างนี้ก็สวยนะครับท่านทำช่อเล็กๆนะทำแบบนี้เป็นงานอดิเรกใส่กระถางนะพอสร้าง สร้างเสร็จสร้างจบนี่ใส่กระถางใหญ่หน่อย นะจะได้มีธาตุอาหารเลี้ยงพอเลี้ยงจบแล้วค่อยไปโชว์ในกระถางโชว์นะครับ ก็ประมาณนี้นะก็ให้ทุกท่านได้สร้างแรงบันดาลใจ กับงานบอนไซมะขามใบแคระเดี๋ยวผมตอนไว้อีกหลายกิ่งอยู่ นะถ้าต้นนี้ผ่านนะต้นอื่นมาผมก็จะรีวิวในมุมนี้เป็นลำดับต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย รอติดตามในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับทุกท่านสวัสดีครับ